สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผม วันนี้ได้หยิบจับรถหลุดจองนะผมตัวนี้หลุดจองนะคุณพี่ใครนะเป็นสายนะครับผมของตัว Fortuner นะเป็นรถยนต์ ครอบครัวนะผมเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะผมตอนนี้นะหลุดจองไปที่เรียบร้อยนะผมใครกำลังหาอยู่เลยนะ ตอนนี้นะผมมาแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Legender 2.4 นะผมปี 2020 ตัวนี้เลขไมล์นะผม 120,000 กิโลเท่านั้นเลยนะผมเป็นตัวหลังคา Black Top ด้วยนะผมตัวนี้ขับ 2 นะ สวยนะ ตัวนี้สวยมากนะครับผม ด้วยตัวนี้นะคุณพี่ราคาสูงเลยนะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ1.7 ล้าน1.8 ล้านนะผมแต่ตอนนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่1,100,000เท่านั้นเลยนะครับผม ไมล์แค่ 120,000 กิโลนะปี 2020 ราคาอยู่1,100,000นะผมใครกำลังสนใจกำลังอยากได้ก็รีบเลยนะ ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วนะผมสำหรับตัว Legender สีขาว Black Top แบบนี้นะครับผม ก่อนเลยนะผมก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรวม รถครอบครัวมือสองด้วยนะผมมินบุรีนะ แล้วก็ตัวช่อง TikTok ผมนะผมโอเพชรยนต์พิมพ์ภาษาไทยไปเลยนะครับผมหรือว่าติดต่อผมโดยตรงได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับผม 0886513730 หรือแอดไลน์ก็ได้นะครับผม เซลล์โอเพชรยนต์ยินดีต้อนรับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมพาดูเลยนะทุกซอกทุกมุมนะครับผมส่วนด้านหน้านี้นะคุณพี่นะ หน้านี้จะได้เป็นตัวไฟ LED โปรเจคเตอร์แล้วนะผมไฟ daytime มีให้พร้อมไฟตัดหมอกมีพร้อมเช่นกันนะครับผม ด้านหน้านี้มีเซ็นเซอร์ให้นี่คุณพี่เห็นไหม เซ็นเซอร์กะระยะนะผมสำหรับด้านหน้านี้มี 2 ฝั่งนะครับ มี 2 ฝั่งจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ตัวกันชนด้านหน้านะครับผมตัวนี้ด้านหน้ามีกล้องให้พร้อมเลยนะสำหรับตัวนี้คือโอ้โหระบบต่างๆนะผมระบบความปลอดภัย ตัวมัลติมีเดียแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆ คือจัดเต็มแน่นอนนะครับผมโลโก้โตโยต้าเป็นตัวโครเมียมแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ มีกล้องด้านหน้านะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะผมจะเป็นสีดำเงาแบบ piano black เลยนะครับนี่ทะเบียนนี้เลยนะ7155 แบบนี้ สันเหลี่ยมสันโคมนะผมตรงฝากระโปรงด้านหน้านะผมตัวสีเดิมๆหมดนะครับ สันเหลี่ยมสันคมมีอยู่ครบเลยนะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะตรงสันนะครับผม ตัวนี้กระจกนะส่วนกระจกรอบคันตัวนี้ได้เป็นเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับผมนี่ ตัวนี้ ภาษีมีให้ครบแล้วนะ ตัวนี้หมด 21 ตุลาปี 68 นะผมแต่ทางเพชรยนต์ต่อให้แน่นอนคุณพี่ เดี๋ยวเรามีต่อให้นะครับผม ส่วนตัวนี้ตัวล้อนะผมจะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 ตัวนี้ได้ยางใหม่เลยนะ ได้เป็นยางปี 2024 เลย นะจะหนักจะเต็มคุณพี่ ฟังก์ชันต่างๆนะครับผมระบบต่างๆ แล้วก็รอบคันมีให้แล้วนะครับผม ซุ้มล้อด้านในเดิมๆนะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม ล้อตัวนี้ดอกยางยังลึกเลยพี่ ใช้งานได้อีกประมาณปีหนึ่งเลยนะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีไฟเลี้ยว LED นี่เวลาเลี้ยวนะผมไฟเลี้ยวมันจะวิ่งไปแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านข้างกระจกนะผมจะมีกล้องให้เรียบร้อยนะผมด้ามจับประตูเป็นตัวโครเมียม หรือว่าจะเป็นตัวนี่ คิ้วกันสาดนะผมของแท้ของเดิมจากโตโยต้าเลยนะครับผม ส่วนร่องรอยเสาบีคุณพี่ ร่องรอยเสาบีนะครับผมตัวน็อตต่างๆ อยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะ นี่สวยงามนะ ไม่มีขยับนะผมน็อตไม่มีโดนประแจเลยแม้แต่นิดเดียว เสา A เช่นกันคุณพี่น็อตเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมแผงประตูเดิมๆนะ ตัวนี้โอ้โหสวยงามสวยกริบเลยนะผมสภาพดีมากนะครับ แผงประตูด้านหลังก็เช่นกันนะผมลำโพงมีให้ครบเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายนะไฟท้ายไฟถอยตัวนี้เป็นตัว LED Light Guiding แล้วนะครับนี่ โลโก้ Legender โลโก้ Toyota นะผมตัวนี้ขับ 4 นะคุณพี่นะ ต้องขออภัยนะ ช่วงต้นน่าจะบอกไปขับ 2 ตัวนี้เป็น Sigma 4 ด้วยนะครับผมขับ 4 สะดวกสบายแน่นอนคุณพี่ นะเดินทางไกลสะดวกสบายไม่เหนื่อยแน่นอนนะกันชนด้านล่างนะผมสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะผมมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมกันเลย 4 จุดด้วยกันนะครับ พร้อมกล้องถอยเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมีให้แล้วนะ ด้านล่างนี้นะผมมียางอะไหล่ให้1เส้นนะครับผมมาครบแล้วนะ กระจกต่างๆนะผมเดิมแท้โตโยต้าทั้งหมดนะครับผม รอยกันฝ้ามีให้นะ แล้วก็ เปิดฝาท้ายให้ชมกันเลยแล้วกันนะสำหรับฝาท้ายตัวนี้นะผม ระบบเปิดแบบไฟฟ้านะครับผมนี่สวยงามนะ แล้วก็จะมีปุ่มปิดนะคุณพี่ปุ่มปิดจะอยู่ด้านบนนี้นะครับผมนี่ปุ่มปิดด้านบนนี้ สวยงามคุณพี่โอ้โหใครหา Legender อยู่นะครับผม สวยเลย ส่วนโครงสร้างของเขาคุณพี่นะ เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมโครงสร้างเม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆนะตามฝาท้ายนะตาม นี่เลย นี่สวยงามนะครับ เดิมหมดนะเม็ดอาร์คเดิมหมดแล้วก็ตัวน็อตต่างๆ เดิมหมดนะครับโอ้โหบอกเลยว่า สวยจริงคุณพี่คันนี้สวยจริงใครกำลังสนใจนะ1,100,000คุณพี่ ราคาหายจากป้ายแดงประมาณ700,000เลย คุ้มมากนะครับผมคุ้มมากนะ อ่ะ ไปกันต่อคุณพี่นะ เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็กริบเช่นกันนะคุณพี่ ตัวนี้คือรับมาคือไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแค่ล้างเท่านั้นเองคุณพี่ ล้างทำสปาอบโอโซน เคลือบสีต่างๆ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็สวยแล้วนะครับผม กระจกต่างๆ เดิมแท้หมดนะครับ นี่ สวยงามเลยคุณพี่ ใครกำลังหา Fortuner Legender นะ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ส่วนด้านในตัวนี้นะ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ชมเลยนะ ถึงขนาดนี้แล้ว ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control มีให้พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็นี่ หน้าปัดเรือนไมล์คุณพี่คันนี้ไมล์120,800 กิโลนะ 28,859 กิโลเท่านั้นเลยนะผมส่วนจอกลาง ระบบตัวนี้นะครับผมเป็นจอกลางระบบทัชสกรีน มีกล้องถอยกล้อง 360 ให้พร้อมเลยนะคุณพี่ นี่เปิดวิทยุ FM เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดเลยนะจอแสดงผลจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมแล้วก็นี่แอร์ปรับเป็นออโต้นะครับเกียร์ออโต้ นี่ ปุ่มโหมด Eco Mode Power Mode ต่างๆมีให้ครบเลยนะสำหรับตัวนี้นะผมแอร์แบ็กแน่นๆนะมากันหมดเลยนะรอบคันนะครับ นี่ ส่วนด้านหน้านี้เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะดีไซน์แบบหนังคุณพี่หนังสีดำนะผมสลับกับนี่สีแดงคุณพี่ตะเข็บด้านข้างสีแดงแบบนี้ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยคุณพี่นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าฟังก์ชันต่างๆคือมีครบแล้ว นะครับส่วนด้านหลังนี้คุณพี่ที่นั่งด้านหลังคือกว้างขวางมากนะสำหรับรถครอบครัวใครมีนะผมครอบครัวเยอะๆนะหลายๆคนใช้งานได้จุใจเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้ Fortuner Legender ตัว 2.4 Sigma 4 นะครับผมเลขไมล์โอ้โห ไมล์ไม่ต้องพูดถึงคุณพี่แต่ถ้าใครนะ คิดแล้วก็ กังวลอยู่สำหรับเลขไมล์ว่า120,000เนี่ยมันเยอะผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้คุณพี่2ปี 20,000 กิโลติดต่อผ่านคลิปวิดีโอนี้นะผมแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์ผมมาด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้ดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าใครชอบแล้วคุณพี่ถ้าใครชอบนะ ดูทุกซอกทุกมุมเมื่อกี้นี้แล้วนะผมแล้วชอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรติดต่อผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 นะผมหรือแอดไลน์ได้เลยโยนรูปมาให้ผมแล้วเรามาคุยรายละเอียดกันนะผมเดี๋ยวต่อไปพาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะผมห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขับ4นะคุณพี่เครื่อง 2004 นะโอ้โหสวยงามนะคุณพี่นะตัวนี้เครื่องนะทางเราเช็คแล้วนะผมการเดินสายการเดินท่อต่างๆนะการเก็บงานต่างๆยังเดิมคุณพี่ ยังเดิมหมดเดิมแท้โรงงานโตโยต้าเลยนะผมด้วยตัวนี้เครื่อง 2,400 150 แรงม้าคุณพี่นะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะแบตเตอรี่อยู่ครบนะครับผมดู warranty ให้ถ้าหมดแล้วผมเปลี่ยนให้เลยนะคุณพี่ นี่น้ำมันไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะผมประกันเครื่องเกียร์มีแถมให้แน่นอนถ้าใครสนใจผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับผมครอบคลุมเลยพร้อมฟรีนะทำส่วนลดให้อีก 5,000 บาท แถมประกันฉุกเฉินให้ฟรี1ปีรถสไลด์ โทรหาได้เลยทุกๆ24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าคุณพี่ผมให้ดูนะตัวคานด้านหน้านะผมโลโก้ต่างๆดูเหมือนเดิมคานรูกลมนะตัวน็อตต่างๆอยู่เหมือนเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ นี่สวยงามนะสำหรับคันนี้ใครกำลังหา Fortuner Legender อยู่ตอบโจทย์แน่นอนคุณพี่แล้วก็นี่โครงสร้างของ นี่ ฝากระโปรงนะครับผมตัวซีลกาวแผ่น กันความร้อนมีให้นะ แล้วก็รูระบายอากาศนะครับผม รูกลมต่างๆ มีให้ครบเลยสติ๊กเกอร์ต่างๆ มีอยู่ครบแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจตัวนี้รีบติดต่อน้องโอมาได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ย้ำอีกทีตัว Toyota Fortuner ตัว Legender 2.4 Sigma 4 ขับ 4 นะผมตัวนี้ปี 2020 เลขไมล์ 120,000 กิโลเท่านั้นเลยนะผมราคาตั้งขายอยู่ที่หายจากป้ายแดงไปประมาณ 700,000 อยู่ที่1,100,000 บาท ใครสนใจผ่อนก็ได้คุณพี่ ดาวก็ได้ หรือว่าซื้อสดจบเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะ ถ้าใครสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรจองผ่านเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม 0886513730 หรือแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ